สวัสดีค่ะ บรรยากาศสายๆนะคะ วันนี้ ก็แม่ดาก็อยู่ทางด้านหน้าอยู่ทางโดมนะคะ ก็มีสื่อใหญ่นะคะเห็นนะคะมาถึงแล้วนะคะ
ลุงพลอยู่ไหน
อ๋อสวัสดีค่ะ อยู่ค่ะอยู่
อยู่ตรงไหน
อ่าอยู
เขาอ่ ยู่ไหนกันหมด
เดี๋ยวก็ออกมา
รถรถเข้าได้ไหมตรงนี้
อ๋อได้ค่ะ เข้ามาจอดเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
จะไปจอดนู่น
อ๋อวนวนกลับมาค่ะทางโน้นมัน
เหรอเดี๋ยวเอามาจอดตรงนี้เนาะมันไกล
ค่ะ วนมาแล้วก็ไปจอดทางนู้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แถวแถวร่ม
เหรอ
ค่ะ ตอนนี้มันตอนนี้มันแจ้งแดดแรง
ลุงพลกับป้าแตนอยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะอยู่ ค่ะ มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพ
โอ้ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ได้ได้
ค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
แต่แต่ของ อ่าแฟนไม่ไม่ไม่ให้ถ่ายก็ได้
ค่ะ
คือของของแฟนกับพี่น่ะอันนี้ได้ของพี่พี่อ้วนเขา คือ
พี่อ้วนเหรอคะ
คือจริงๆ <laughs> เอาก็ถ่ายได้โอเค
ค่ะ ค่ะ
ใช่ชื่อป้าดาไหม
ใช่ค่ะ
อ้วนเป็น เอฟ ซีอยู่
มาเข้ามาข้างในค่ะแดดร้อนมาก
อ่ะเอาสัมภาษณ์ป้าดาก่อน
อ่ะค่ะค่ะค่ะ
ก็ติดตามอยู่ป้าดาอาจจะไม่รู้จักอ้วนหรอก
อ๋อ
แต่อ้วนก็เปิดช่อง YouTube เหมือนกัน
เหรอคะ
อืม
โอ
แต่ถ้าถ้า
้
ถ้าถ้าคนในโซเชียลเขาก็รู้จักแหละ
เออ มันย้อนแสงค่ะ
แต่ป้าดาอาจจะไม่รู้จักอ้วนแหละ <laughs> ไม่พอดีมาจากกรุงเทพก็เลยมามาเรื่อยๆก็เลยแวะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ค่ะ
จะจะแวะมาหาลุงพลกับป้าแตน
ค่ะ ลุงอยู่
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาค่ะ เดี๋ยวมา
เราเดินไปได้ไหม
มีพันใบสีอยู่นะคะมีพันใบสีมีธูป
เหรอ อืม
ถ้าอยากจะไหว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอ
เอ่อ ถามได้ค่ะถามได้คุยได้ เดี๋ยวอันนี้เอาออกเอาออกไปโชว์ไว้ก่อนนะคะ
จ้ะ อืม
มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้บูชาหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ไงเขามีชุด
เออ
ก็เดี๋ยวไปไหว้ไง
ใส่ชุดเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวชุดเขาไอเนี่ยเขามีจัดชุดให้ร้อยหนึ่งแล้วก็ไปไหว้
เออ
ค่ะ
อืม
อืม
ชุดหนึ่งนี้ได้ทานคู่หรืออะไร
หนึ่งค่ะหนึ่งอัน
หนึ่งอันอ๋อ
ค่ะ
แฟนคงไม่ไหว้อะค่ะ
ค่ะ ก็
สาม ลุงพลป้าแตนอยู่ป่ะเนี่ย
อยู่ค่ะเดี๋ยวก็ออกมาค่ะ
ไปดูข้างในหน่อยได้ไหม
อ๋อ
อ๋อดูได้ค่ะเดินดูได้ค่ะตามสวนตามสวนค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะ แป๊บหนึ่ง
หรือยืนถ่าย
ค่ะเดินตามสวน
อ่ะลุงในบ้านลุงพลอยู่ไหน
รูปไป
อ๋อบ้านลุงก็นี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดินไปนู่นเดี๋ยวออกมา
ค่ะทางนั้นก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว
พี่ พี่เตรียมไว้ก็ได้สามชุดเดี๋ยวมาไหว้
ค่ะ
แล้วก็เตี๋ยวตรงไหน
ไปยืนถ่ายรูป
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางนี้ค่ะไปทางนี้แหละค่ะทางนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ
อ๋อนี่ห้องน้ำใช่ไหมนี่มีคุณร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ถ่าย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 ได้ไหมเนี่ย
ถ่ายได้ค่ะ ในสวนถ่ายได้เลยค่ะ สื่อใหญ่ก็มา เอฟ ซี ก็มานะคะ นี่นะคะ โอ้เจอลุงพอดี
ได้มาเจอแล้ว
เอฟ ซี ดีใจเนาะ
ไหนลุงพล ตัวเป็นๆหรือเปล่า
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ถ่ายถ่ายคลิปได้ไหมลุงพล
ได้ครับ
สวัสดีพี่อ้วน พี่อ้วนก็มี
สวัสดีครับ
He is the boss of here อืมแฟนเขาอยากรู้เธอมาอะไรทำไมยังไง ลุงพลถ่ายรูปหน่อย มามาใครจะมาถ่ายรูปกับลุงพลมาถ่ายก่อน พอดีได้ข่าวว่า
โอ้ดอกไม้สวย ติด
ใหม่ๆเลยตั้งแต่ใหม่ๆ
ติดตามมาหลาย
ครับ
ลุงพลเป็นไงสบาย
ปีแล้วนะคะ
อ่า
ดี
สบายดีครับ
อะไรดี
ครับผม
ไหนไอ้
น่าน่าจะ
อัน
ที่
เดี๋ยวจะ
นี้
น่าจะออกมาเดี๋ยวคงออกมา
อันนี้ เดี๋ยว
เขาผมบอกอยู่
เป็น เอฟ ซี ทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ
เอาถ่ายรูป
เนี่ยตัวยืนเลยเนี่ย เอาถ่ายรูปเลยแล้วไปโชว์เขาหน่อย
โอเค อ่ะเดี๋ยวรอป้าแตนถ่ายไปอวด
เปรี้ยวครับ
เอฟ ซี หน่อย
อ่า
เอาภาพก่อนเนาะ
จ้าเอาภาพก่อน
หนึ่งสองสาม
อ่าถ่ายคลิปได้นะ แต่ไม่ต้องเอาแฟน ทองดีไม่มา <laughs> เดี๋ยวรอป้าแตน ช่องแอนใช่ไหม
ค่ะ
เออ เราเป็น เอฟ ซี ทุกช่องเลย
โอเคค่ะ
อันนี้
อีกสามวิ
อันนี้หลงทาง
ครับ
หลงแล้วก็หลงอีก มีมีมีน้องปอน
หลงแล้วก็หลงอีก
เอฟ ซี พี่อนุวัชบอกฝากกอดลุงพลหน่อยไม่กอดก็ได้เกาะนิดนึง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวของ อันนี้ช่องพี่เสือใช่ไหม
ก็เดี๋ยวก็เป็นข่าวครับ
เป็นค่ะอุดราม่าดราม่าแน่นอน นี่นะเชื่อไหมเดี๋ยวถ้าถ้าลงคลิปไปนี่นะ เดี๋ยวยายยาย ลุงพลบอก
ครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้ถ่ายถ่ายเอาเอาของพี่ถ่ายช็อตไว้ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม ครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอไปแล้วนะ
เหรอวิดีโออ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลง
ลงช็อตได้ค่ะ
น่าอยู่
เออ
อันไหนไหนมาก็เจอ พอดีขอถ่ายคลิปลุงพลนิดนึง
ขึ้นไปข้างบนยังครับ ขึ้นไปเดินข้างบนยัง
ถ่ายรูปแต่ยัง
ครับ
ขึ้นได้ไหมลุง
ได้ครับได้ครับ ก็เป็นประตูสี่ทิศครับขึ้นได้
โอ้ดู
จะมีหน้าบริวารทั้งแปด ก็จะมีวันอาทิตย์วันพฤหัส วันจันทร์ พุธกลางวันพุธกลางคืนวันเสาร์วันศุกร์วันอังคาร
อืม
ครับมีทั้งแปดแปดแปดองค์ ครับ
มาหาลุงพลแล้วนะ
สายยางม้วนเก็บไว้ก็ได้หรือประดา
ค่ะ
เวลาใช้ก็ดึงออกมาใช้ ใช้เสร็จแล้วก็ม้วนเก็บ วันนี้ท่านก็ไปที่ เจ้าคณะจังหวัด
วันนี้เหรอครับอ๋อที่ที่จะไปมุก
ไม่พระอาจารย์ พระอาจารย์กับคณะแม่ชีไปที่ เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารก็น่าจะเป็น วัดอยู่ริมโขง ชื่อวัดอะไรเนาะ เพราะว่าผมเคยไปพระอาจารย์
อ๋อ
ตอนที่ไปขอ ไปนิมนต์ท่านมาเปิด สร้างพญานาค
ขาปลาเนี่ยเจ้าค่ะ
ก็นิมนต์เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
ปลาเจ้าค่ะ ขาปลาไม่เจอเลย
คือเรานิมนต์มาทั้งหมด เพราะมันเกี่ยวกับพุทธศาสนาไงเป็นการสร้างพญานาค
ไปปีเข้าไป
ก็เลยรู้ว่าเจ้าคณะจังหวัดน่าจะอยู่ที่วัด ริมแม่น้ำโขงอ่ะวัดไม่ได้นี่มากหรอก วัดก็ไม่ได้สร้างวัดอะไรมันใหญ่โตนะครับ การสร้างวัดไม่จำเป็นต้องสร้างให้ใหญ่โต
แซมสวัสดีครับ
สร้างแค่คนศรัทธาก็น่าจะ
มารบกวน
ได้
นะแป๊บ มีอะไรกันเนาะ ลุง ก็ คนเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็น ใช่ครับ ได้ครับ ผม โอเค ครับลุงครับไอเกี่ยวกับกระแสข่าวณปัจจุบันเรื่องของพระอาจารย์พลเนี่ย อ่าลุงมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้รู้จักกับกับลุงกับพระพระพลยังไงบ้างครับ
ก็ ตอนแรกที่รู้จักกับพระอาจารย์พลเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ จากผู้สื่อข่าว นะครับได้พา